นี่นะครับ อันนี้เป็นของทีมงานเรานะครับ ช่อง YouTube จาตุรงค์การเกษตร นะครับโน่นอีกทีมงานหนึ่งนะครับ เป็นคูโบต้าไม่มีแอร์นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตรนะครับ ไปเจอ ของ อีกเจ้าหนึ่งครับรถเกี่ยวหมู่บ้านข้างเคียงกันนะครับ ของเราเป็นตู้แอร์นะครับ ตัวนั้นไม่ใช่ตู้แอร์เดี๋ยวจะไปดูเปรียบเทียบกันนะครับว่า เป็นยังไงนะครับ มันพังพี่น้องมันพังเราก็จะเลยเอาไปซ่อมแล้วกลับมาใหม่ ส่วนไร่นี้เป็นเจ้าประจำที่ใช้บริการของทีมงานเรานะครับ หน้าไปแค่นครับน้องเพิ่น ไปซ่อมมาแล้วขั้น นะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ เปรียบเทียบครับ แอร์กับไม่แอร์โอ้มันอยากซ่าอยู่เลยพี่น้องซ่าอยากซ่าก็รถห้องอยู่ดิ นะครับนี่เป็นรถ ของทีมงานจตุรงค์การเกษตรนะครับ เดี๋ยวจะตัดภาพไปให้ดู นี่นะครับ อันนี้เป็นของทีมงานเรานะครับช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตร นะครับโน่นอีกทีมงานหนึ่งนะครับ เป็นคูโบต้าไม่มีแอร์นะครับ เดี๋ยวจะตัดภาพให้ดูนะครับ ดูของทีมงานเราก่อนครับ ลองถอดฝาครอบมันออกพี่น้อง คนว่ามันห้อนมาเลย เอาเก็บให้มันเบิด นะครับ เลียนครับเลียน เหลืออยู่นิดนึงครับเหลืออยู่หย่อมหนึ่งครับ นะครับทีมงานมันก็เกี่ยวอยู่นะครับ เกี่ยวปะทะกันเลย แต่ไปเบิ้งเยอะจะมีเบิ้งของเขาเจ้าอยู่เขาเจ้าไปซ่อมมา จักดีบ่ดีหรอก มันขึ้นอยู่กับการบำรุงรักษาของเจ้าของรถนะครับ ถ้ามันเงินถึงในการซ่อมบำรุงเนี่ยมันไม่มีปัญหาหรอกครับรถ ตัวเขาก็บำรุงเขาเองได้นะครับ เดี๋ยวเทกัน โอ้หวดเลยบ่มีแอร์กระตายเลยพี่น้องเลย ขนาดผมยังได้กังโฮมไทยเนาะ พยายามมันอยากซาอยู่ได้วะ
ฮะ
ขนาดมันอยากซาอยู่เลย
วันเขากินขางนั่นไม่ใช่ ขางแค่
ยังวะ
มันก็จะเอาซ้ำนั่นเนาะ รถเก่าเลย
เออ
ทางแห้งไรกับไปทางอื่น รุ่นเดียวกันว่าเดี๋ยวบน
มันจะบ่60บ่เนาะฮะ
70จังหวะนั่งเดี๋ยวลงไก่
มันอยากเก่า
มันปวดต่อใช่ป่ะ ปวดใหม่ๆเลยเนาะ ว่านเนี่ย ของพยาลัน
อ๋อ
ต่อแดนเนี่ย
เออ
คือว่าอยู่ ฝากต้น มักซีดาลงไป
เออ เขาเจ้าหัวได้สอบมาได้เฮ้ย ไอ้ขั้นนั้นเพิ่นหัวได้สอบมา หัวได้สอบมาขั้นนั้น รถบรรทุกสมบูรณ์เนี่ยวะ แกแค่ดูอยู่ว่ามันก็ลุยของมันอยู่เด้น่ะ เดี๋ยวของเราก็เหลือไม่กี่งานแล้วครับ ที่แล้วแล้วจะไปเบิ้งทางบุญ โอ้ค่ายพี่น้องเลย ขอบคุณนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมอย่างต่อเนื่องเดี๋ยวผมจะไปจับถ่ายภาพนะครับของอีกทีมงานหนึ่งนะครับ มาเปรียบเทียบดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ ของทีมงานนั้นไม่ใช่ตู้แอร์นะครับของเราตู้แอร์ดูว่ามันจะยังไง นะครับ แปลงนี้ก็จะเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะวันนี้ก็จบอีกแล้วภารกิจนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ